มาค่ะลูกมาเร็วๆลูกเอ้ยนี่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 ค่ะนี่ค่ะลูกชาย เอาเร็ว ตัวนี้ตัวเก่งเหมือนกันนะคะทีมลูกชายตัวเก่งเหมือนกันค่ะทุกคนมาฮัมเอาโยนเลยฮัมไป เออเย่ อุ้ยอุ้ยโอ้ กรีด เป้า เร็วเร็วโอ้ยบังหำหน่อยโอ้ยมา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 คนนี้เร็วเร็วเร็วเหมือนกัน โอ้ไปลูกชายได้บอลนะ อ่ะไปลูก วิ่งมาลูกวิ่งมาลูกเร็วเร็วเอามาเออนี่มาถึงโอ้ยเก่งจะได้ลูกโอ้ย โอ้ยบ่ลงแหม ไม่ลงค่ะไม่ลง โอ้ยมาเลย โอ้ย เก่ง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  โอ้ อือหือ สาวๆก็มาบังแล้วนะบัดนี้ มาลูก อ่าได้ปะ นี่ ได้แล้วลูกเก่ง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  สุดยอด อีกลูกนึง โอ้ยเอาไหมครับ มาค่ะมาค่ะมาเลยเลยเลยลูกเอา นี่ นี่ ว้ายมาแล้วเลยหำมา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  เออเอาชุดมานี่ไปเลยลูก เออเอา ให้คอไป นี่ให้ลูกละให้ลูกชายไปละเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไปไป นี่ชุดเลย โอ้ย ค่ะตื่นเต้นค่ะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นการเชียร์ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ ทีมนี้ค่ะ <laughs> ไปเลยล่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะลูก อือฮึโอ้ยเอาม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 า นี่ รวดเร็วไปค่ะไปต่อ มา